สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันนางสาวRawiran21นักศึกษาคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่ 5 นะคะค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องเทคนิคสุดท้ายนะคะ ก็คือเทคนิคการใช้เพลงนะคะค่ะ อยากทราบไหมคะว่าเทคนิคการใช้เพลงคืออะไรคะค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้นะคะ เรามารู้จักคำว่าเพลงก่อนนะคะค่ะ เพลงหมายถึงอะไรนะคะ เพลงก็หมายถึงสำเนียงขับร้องหรือทำนองดนตรีนะคะ และก็เทคนิคในการใช้เพลงประกอบการสอนหมายถึงกลวิธีการต่างๆ ที่ครูใช้สำเนียงการขับร้องและทำนองดนตรีมาให้นักเรียนได้ร้อง หรือครูร้องให้นักเรียนฟังเพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะค่ะ แล้วก็ต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ วัตถุประสงค์ของการใช้เพลงนะคะค่ะ วัตถุประสงค์ในการใช้เพลงนะคะ ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะคะหนึ่งก็คือเพื่อสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานไม่เครียดและเอื้อต่อการเรียนรู้นะคะไอ้นี่ก็คือสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าการที่ว่าครูได้นำเพลงมาใช้ในการเรียนการสอนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำให้เด็กได้ผ่อนคลายความเครียดและก็เกิดความสนุกสนานในการเรียนนะคะสองก็คือเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา ในข้อนี้ก็จะหมายถึงว่าการที่ว่าเราได้นำเพลงมาให้นักเรียนในการเรียนจะสร้างบรรยากาศแล้วนอกจากนี้จะทำให้ร่างกายของนักเรียนหรือว่าอารมณ์ของนักเรียนมีความรู้สึกดีขึ้นนะคะ สังคมความเป็นอยู่ในห้องก็จะมีความสามัคคีมากขึ้นค่ะ ข้อที่3เพื่อสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ข้อนี้ก็สำคัญค่ะ เพราะว่า เพลงแต่ละเพลงที่เราจะนำมาใช้ครูก็ต้องคัดเลือกเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่านักเรียนจะนำ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนนะคะ ข้อที่ 4 เพื่อช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์ของเพลงนะคะ ก็เหมือนที่พูดไปเมื่อตะกี้นะคะ ก็จะมีการผ่อนคลายความเครียด ช่วยทำให้นักเรียนเกิดความสนุกเพลิดเพลินทำให้บทเรียนจากยากดูง่ายขึ้น ช่วยสร้างแรงจูงใจให้แก่นักเรียนในการเรียน ช่วยให้นักเรียนจำเนื้อหาและประทับใจความรู้สึกไว้ได้นานๆนะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะของเพลงนะคะ เพลงจะเป็นเพลงที่ให้และสั้นสามารถจำเนื้อร้องได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ ข้อนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูควรคำนึงถึงนะคะ เพราะการที่ว่าเราจะนำเพลงมาใช้ประกอบในการเรียนการสอนได้นั้น หากเรานำบทเพลงที่ว่ามีความยาวเกินไปนะคะ อาจจะทำให้จากการที่ว่านักเรียนจะเกิดความสนุกสนาน จะทำให้นักเรียนเครียดได้นะคะ ข้อที่2ก็คือมีเนื้อหาของเรื่องที่จะสอดแทรก ไว้ในเพลงทุกเพลงก็คือเพลงที่จะนำมาใช้แต่ละเพลงก็จะต้องมีวัตถุประสงค์ว่าเราจะนำเพลงนี้มาใช้เพื่ออะไร จะทำให้นักเรียนนั้นได้รับประโยชน์ในด้านใดบ้างนะคะ ข้อที่ 3 คือเน้นความไพเราะสนุกสนานเปลี่ยนบรรยากาศในการเรียนไม่ให้เคร่งเครียดนะคะไอ้นี้ก็ถูกต้องอีกเลยค่ะ เพราะว่าการที่ว่าจะนำเพลงมาใช้ได้ เราก็ต้องคัดเลือกเพลงที่ว่าดูไม่เศร้านะคะ เมื่อนำมาใช้กับนักเรียนนั้นนักเรียนเกิดความสนุกสนานอยากร้องเพลงนะคะ ไม่ใช่ว่านำเพลงมาให้นักเรียนร้อง แต่การที่นักเรียนร้องแทนที่จะร้องออกเสียงกลับกลายเป็นน้ำตานะคะ ข้อที่ 4 เพลงนั้นจะต้องมีเนื้อหาเนื้อร้องที่ไม่หยาบคาย ข้อนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ การที่เราจะนำเพลงมาใช้กับนักเรียนอาจเรานำเนื้อเพลงที่ว่ามีความหยาบคายมาใช้ อาจจะทำให้นักเรียนติดคำพูดในเนื้อหาของเพลงได้นะคะ ค่ะ ดังนั้นการที่ว่าเราจะนำเพลงมาใช้ในแต่ละครั้ง เราก็ควรศึกษาเนื้อหาให้ดีนะคะ ว่าเพลงนี้เหมาะสมกับเด็กหรือเปล่านะคะ ค่ะ ดิฉันก็ขอขอบคุณเพียงแค่นี้นะคะ ขอสวัสดีค่ะ